วิดีโอที่ทุกคนเห็นในต้นคลิปนะฮะเป็นวิดีโอที่ฟิล์มเนี่ยได้ลองถ่ายจากกล้อง Canon EOS R ห้าสิบ V ครับ ที่ footage ต่างๆที่ได้มาเนี่ยรู้สึกประทับใจกับคุณภาพเลยนะ โดยเฉพาะกับฟิลิปเองครับที่เป็นสายรีวิว product นะครับต้องเน้นพวกงานผิวแล้วก็สินค้าครับ ซึ่งฟีเจอร์หลักๆที่ถูกใจฟิลิปแล้วก็คือในเรื่องของการโฟกัสสินค้าแบบ auto ได้ไวครับและยังได้งาน skin tone beauty สวยๆอยู่ฮะคือมันตอบโจทย์สายวิดีโออย่างเราเลยแหละมีการสั่นและฟิลเตอร์สีให้เลือกใช้งานในตัวครับกับปุ่มชัตเตอร์ด้านหน้าครับที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์กับสายวิดีโอแนวตั้งอีกทางเลยแหละเป็นอะไรที่รู้สึกว่า
มี
Canon EOS R ห้าสิบ V เนี่ยทำออกมาได้ดีอีกตัวเลยครับและยังมีฟีเจอร์เจ๋งๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยครับเดี๋ยวไปลองดู
ครับ
footage เต็มๆกันเลยครับฟิลิปว่า Canon EOS R ห้าสิบ V ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกของคนสายวิดีโอในยุคนี้เลยครับ ต้องไปลองเล่นกันดูนะ